ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาวันนี้อาจารย์ให้เด่นที่ เก้า ฟันที่ เก้า นะคะ ชุดตัวเจาะ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าสี่ แล้วก็เม็ดเดียวคืนนี้ เก้าหก ค่ะ ชุด สาม ตัว หนึ่งเก้าหก แนวทางโดยอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคนะคะ ส่วนฉบับนี้จะเป็นผลการคำนวณจากสูตรชุดจับวิน สี่ ตัวหมุนนะคะ วันนี้อาจารย์คำนวณได้ เจ็ดหนึ่ง เก้าสี่ จับวินตามชอบได้เลยนะคะ เจ็ดหนึ่ง เก้าสี่ ค่ะ ตัวเด่นงวดนี้อาจารย์ให้เด่นที่ เก้า ฟันที่ เก้า นะคะ งวดที่แล้วอาจารย์เข้าชุดจับวิน เจ็ดสอง นะคะ วันนี้ก็มารอลุ้นกันค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ